สวัสดีครับ วันนี้มาอธิบายการเขียนอักษรตัวปู้นะฮะ สำหรับตัวปู้ก็มีเทคนิคแค่เล็กน้อยนะฮะ เช่นเดิมเมื่อใดก็ตามที่เส้นเพียกับเส้นหน้ามาสัมพันธ์กันนะฮะ โดยเส้นเพียนี่ที่อยู่ข้างใต้เนี่ยนะฮะ เราก็จะเขียนเส้นเพียโดยที่ไม่เลยออกมาจากหัวของเส้นเหิงนะฮะ ถัดมาเมื่อเราเขียนเส้นสู้นะฮะ ก็คือให้อยู่ตรงกลางของตัวอักษรนะฮะ ก็เราก็ดูกึ่งกลางของเส้นเหิงเนี่ยนะฮะ ตัดลงมา สำหรับเส้นสู้เนี่ย ก็โดยหลักแล้วนะฮะ เขาต้อง เขาต้องมีการตัดกับเส้นเผียด้วยนะฮะ อ่า แล้วก็ถึงค่อยตรงลงมาแบบนี้นะฮะ ถัดมา เราจะใส่เส้นสุดท้ายนะฮะ ที่ไหนนะฮะ อ่า เราก็ถามว่าเราจะใส่เส้นสุดท้ายเนี่ยที่ไหน เราก็กำหนดกึ่งกลางของตัวอักษรนี้นะฮะ สมมุติว่าตีกรอบสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วก็ลองดูว่าตรงกลางของกล่องสี่เหลี่ยมนั้นอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็อาจจะอยู่ราวๆประมาณตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นสุดท้ายนะฮะออกมาจากตรงกลางนั้นนะฮะ เราก็จะได้ตัวปู้แล้วนะครับ ที่สวยงามแล้ว โดยประมาณ ก็สำหรับตัวปู้ก็มีเทคนิคประมาณนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ